สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้นะเดี๋ยว เรากลับมาจากทำงานเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันนะครับผมวันนี้เรานัดกันไว้ที่ สนามตะกร้อที่ในโรงเรียนนะเดี๋ยววันนี้ปกติเราจะเล่น แถวบ้านนะครับ แล้ววันนี้เราจะไป ที่โรงเรียน นะครับสนามในโรงเรียนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวให้ถึงสนามก่อนนะโอเค ถึงแล้วนะครับสนามตะกร้อของเราที่โรงเรียนนะครับ นี่ที่โรงเรียน สนามตะกร้อนะครับ เดี๋ยวเราจะ จัดกันแบบ เต็มรูปแบบนะครับวันเต็มรูปแบบนะครับเดี๋ยวว่าเราจะสนุกสนานกันขนาดไหน โอเคเดี๋ยวขอวอร์มก่อนนะครับติดตั้งอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเจอกัน โอเค วอร์มเครื่องอยู่นะครับตอนนี้กำลังวอร์มเครื่องกันอยู่ มาลงตอนนี้ละ วอร์มเครื่องวอร์มเครื่องมาสนามจริง เดี๋ยวเล่นกันก่อนนะครับ ดูไปเรื่อยๆโอเค มัน เรียบร้อยไปแล้วสำหรับ มืดมืดมากดูไม่เห็นนะครับ
ตอบเหลือวะไม่ใช่เลย
กำลัง
รอนัดเนี่ย
ร้อนร้อน
ไม่กาวบันกายก่อนไหมนี่
มา
เราเอาเอาเอาลูปังก่อนว่านะกันนะ
หลอดตุกไม่ได้
เอาลูปังก่อนว่านะ
เราตุกเราตุกไม่โจ้ใช่ไหม
ไม่ไม่ยางอะไม่ลุง
ไม่เบื่อ
โอเคผมเดี๋ยวเจอกันที่บ้านดีกว่าโอเค ครับผมมาถึงบ้านแล้วนะครับ เหนื่อยมากวันนี้ได้ไปเล่นกีฬากันในที่สนามโรงเรียนนะ ปกติเราจะเล่นอยู่แถวบ้าน นะครับ เป็นสนามก็แถวบ้านวันนี้ก็ สนุกมากนะครับ เหนื่อยได้เหงื่อนะครับวันนี้นะ โอเคนะครับผม ฝากทุกท่านด้วยผมช่วงนี้อากาศร้อนนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพกินของดีๆนะครับ แล้วก็หาของเย็นๆกินบ้างเด้อ ช่วงนี้อากาศอากาศมันร้อนมากนะครับผม โอเคนะครับ ทุกท่านอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะอย่าลืมช่อง You Tube กลอินท์โสครับผมแล้วก็ช่อง Facebook กลอินท์โสด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมครับผมช่อง TikTok กลอินท์โสด้วยนะครับภาพอาจจะมืดไปนิดนึงนะ มันจะค่ำแล้วมันค่ำแล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าให้ผมไปไหนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ให้ผมทำอะไรหรือไปไหนนะครับ ให้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะครับ